วันนี้เสนอตอนคนใกล้ตัว สร้างสุขสดๆโดย Twitter คุยกับแทนและพิมพ์ได้ที่ แอท เจ เจตริน แอท นิกกี้เทริโอ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บริษัทสร้างสุขและสร้างสุขคอมพานี ดอท เอ็กซ์ ที ดอท คอม
เฮ้ย พิมพ์นี่มันเกือบสองอาทิตย์แล้วนะบริษัทเรายังไม่มีแบบลูกค้าเข้ามาสักรายเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็มีงานเข้ามาเองแหละ นี่แสดงว่านะ คนไทยต้องมีความสุขมากขึ้น
ก็ก็รู้ก็รู้แต่เราเราก็อยากมีความสุขบ้างไง
ก็ถ้าเราทำตัวให้มีความสุขเราก็สุขได้นะ ความสุขเนี่ยก็อยู่ใกล้ตัวเราเองนี่แหละ
ความสุขอยู่ใกล้ตัว ไหนอะไหนความสุข
นี่ไง นี่สวยไหมเห็นป่ะ
โหสวยอะสวยนะสวยสวยอยู่อะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ้าวสวย
เฮ้ยทำไมพิมพ์ต้องซื้อมาเยอะแยะเยอะแยะอย่างนี้ด้วยอะแบบ
ไม่สวยเหรอ
วันหลัง สวยแต่เปลืองตังค์อะตัวเดียวพอ
อ้าว แล้วข้าวไม่กินเหรอ เดี๋ยวเย็นหมดนะ
ป๊าป๊าบอกว่าเบื่อไม่อยากกิน
ตะวัน
ครับ
ไอ้นนท์มันยังไม่มาอีกวะนี่มันจะสิบโมงแล้วนะเนี่ยมันไปไหนวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะพี่
ในใน โทรโทรศัพท์หามันดิ
ได้ได้ เออพี่แต่อย่าไปว่ามันมากนะคนใกล้ตัวเดี๋ยวมันจะฝ่อหมด
เออเออรู้รู้รู้
ฮัลโหลครับพี่แทน
เฮ้ยนนท์ตกลงเองจะทำงานเมื่อวะเนี่ยสิบโมงแล้วอ่ะจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมาเลยไปเลย
เออพี่แทนก็เมื่อวานผมได้ยินว่าพี่อ่ะอยากกินข้าวผัดปูร้านเจ๊ติ๋มผมก็เลยแวะมาซื้อให้ไง เนี่ยคนก็เยอะ
อ๋อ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 โอเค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 เออเออดีเหมือนกันงั้นบอกเจ๊ติ๋มนะบอกว่าพี่รถเดิมรถเดิม
ครับผมครับพี่ หยุดไปนั่งสมาธิสามวัน เซเว่น พี่ข้าวผัดปูกล่องหนึ่งครับ โอ้โห สะดวกจริงๆเลยพี่ขอบคุณครับ จ้า มาแล้วครับข้าวผัดปู
เอออย่างนี้สิว่าน้องรักไอ้นนท์น้องรักนี่ทำงานเชิงลุกนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหนี่ไม่คิดจะซื้อฝากเพื่อนฝูงกันเลยนะ
เฮ้ยโทษทีว่ะรีบ
เฮ้ยนนท์นนท์นนท์ สูตรใหม่เหรอวะ
อ๋ออันนี้ลูกสาวเขาทำพี่
เอาลูกสาวเจ๊ทำ
น่ารักด้วย
เป็นไง
อืมก็โอก็โอ
โอนะพี่
อร่อยอร่อยอร่อย
โอเคโอเค
อร่อยมากลูกสาวเจ๊นี่จะได้ฝีมือพอกับแม่ สาวใช้ได้นะ
กินด้วยดิ
ทีหลังก็ให้ลูกสาวเจ๊ทำซะเลยสิ
อะไรวะ
เออเหวี่ยงเลยอ่ะ เอ๊ะ ยังกินลงเหรอเนี่ย
โอ้ยกินไม่ลงหรอก
อ้าว
อืม
นี่กินไม่ลงเหรอเนี่ย
บอก
กินก็ไม่ต้องกิน
สวัสดีจ้าคนสวย เจ๊เป็นไรคะ
ทำไมหน้าตาเหมือนโดนทิ้งเลยอะคะ
ก็พี่แทนนะสิ ซื้อชุดใหม่มาก็ไม่สนใจอ่ะทำอาหารให้กินก็ไม่ยอมกินอ่ะเหมือนเขาลืมเจ๊ไปแล้วอ่ะ
ผู้ชายก็อย่างนี้แหละค่ะเห็นเราเป็นของตาย เก่าๆก็เป็นสนิมใหม่ๆก็หน้าตาจุ๋มจิ๋มเราต้องรู้จักบริหารเสน่ห์ตลอดเวลานะคะ ใช่ไหมจ๊ะนาเดีย
ค่ะ
เจนี่ ขอยืมเจ๊หน่อย แล้วเนี่ย เก่าหรือใหม่อ่ะ
เก่าใหม่
ฮะ เอาคืนไป
อืม เออ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงถึงนะให้เขาอ่านเอกสารไปก่อนไปพลางๆก่อน
นัท
ครับ
จะไปทำงานแล้วเหรอลูกทานข้าวก่อนสิวันนี้แม่ทำข้าวต้มเครื่องที่ลูกชอบไว้ด้วยนะ
วันนี้ผมรีบนะครับแม่ไว้วันหลังแล้วกันนะ เออต่ออืมครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
คุณนัทคะคุณนัทเดี๋ยวก่อนค่ะ อาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดของคุณท่านคุณนัทอย่าลืมไปทำบุญกับคุณท่านนะคะ
ว่า เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ผมยุ่งมากแม่เดี๋ยวผมต้องรีบไปนะ เออต่อโทษที ว่า เดี๋ยวจะรีบไปเนี่ยแหละ กำลังรีบอยู่ อืม โอเค อันนี้ เอ้นี่ คุณสุพจน์เขาอ่านเอกสารยังแล้วเขาว่าไงบ้าง
เขายังไม่ได้อ่านเลยนะคะ
เอ้าทำไมอ่ะ
พอดีว่าแม่เขาถูกรถชนนะคะเขาก็เลยรีบไปอะค่ะ
งั้นคุณก็ส่งดอกไม้ไปแล้วกันนะ
นอม ไปเอากระเป๋าฉันมาหน่อยสิฉันจะออกไปธุระข้างนอก
ค่ะคุณผู้หญิง
เอ้ย ไหนอะ เฮ้ย นี่ หิมะตกป่ะเนี่ย กับข้าวเสร็จยัง ฮะ ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นแต่งหน้าเลย ผีเข้าวะเนี่ย ใส่ไม้กางเขนบ้างนะห้อยบ้างห้อยบ้างไม้กางเขนน่ะ เนอะ ถ้าเราทำตามแผนงานนี้ได้นะบริษัทสร้างสุขของเราก็จะกลายเป็นคนใกล้ตัวไปอยู่ในหัวใจของทุกๆคน
ได้ครับพี่
จัดไป
เดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเลยครับ
เซอร์
ไปจีจี้
อ่ะ
มา
ขอ makeup ก่อนได้ปะ
อืม
ไม่ครบชุดหรอกค่ะขอแค่กรีดอายไลเนอร์ก็พอ
เดี๋ยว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 ไปใกล้ๆจะไปตรงแต่งน่งแต่งหน้าทำไม
เอาก็เผื่อเจอลูกค้าหนุ่มๆเราต้องสวยเสมอนะคะเราจะทำตัวเก่าแก่ไม่ได้นะคะถ้าเกิดเจอลูกค้าหนุ่มๆแบบกระทันหันจะทำไงคะถูกไหมคะ
โอ้ยผมสวย เร็วๆนะ
Yes อ้าว ไหนบอกว่าจะ ไปยุโรปสักเดือนหนึ่งครับทำไมกลับมาเร็วจัง
แม่คิดถึงนัดนะลูกนัดไม่ไปกับแม่แม่เที่ยวไม่สนุกเลย
แม่ดูงานสิ เพียบขนาดนี้
ก็เพราะอย่างนี้นี่แหละแม่ถึงไม่อยากไปไหนมาไหนอ่ะ แม่เป็นห่วงลูกอยากอยู่บ้านดูแลนัดนะลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วครับแม่ผมโตแล้ว
นัดก็ยังเป็นเด็กเสมอแหละสำหรับแม่ นัดรู้ไหม ทุกช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย แม่อยากอยู่กับนัดมากที่สุดลูก เพราะแม่ไม่รู้ว่าแม่จะได้อยู่กับนัดอีกนานเท่าไหร่
แม่ยังอยู่อีกนานเชื่อผมเถอะ
เออนี่นัดแม่ซื้อของมาฝากลูกเยอะแยะเลยละไปดูกับแม่หน่อยสิไป
แม่ ของแม่ไม่หายไปไหนหรอก งานผมเนี่ยรีบอยู่ อืมว่า สรุปว่าไงอ่ะ
ร่วมลุ้นรับความสุขจากละครบริษัทสร้างสุขตอนคนใกล้ตัวนัดทำขนมอะไรให้คุณแม่ พิมพ์ เอ หนึ่ง ขนมเค้กพิมพ์ เอ สอง แพนเค้กแล้วส่งคำตอบมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุมูลค่า หนึ่งแสน บาทสำหรับ สองร้อย ท่านแรกที่ตอบถูก